การมองว่าอนาคตสังคมของเราจะเป็นยังไงต่อ
ไม่รู้มองแต่ลมหายใจตัวเองสรรพสิ่งต่างๆมันก็เป็นเช่นนั้นเอง เมื่อก่อนผมเคยจะปฏิวัติคล้ายๆกับ ต่อสู้เพื่อความถูกต้องเลยนะแต่ผมอ่านประวัติศาสตร์มากๆผมยอมแพ้เลย
ฮะ
มันเหมือนจอกแหนแหละคุณขว้างก้อนหินไปก้อนหนึ่งนะมันก็สงบแป๊บเดียวอะแล้วเดี๋ยวมันก็ชั่วร้ายเหมือนเดิมคุณฆ่าจินซีฮ่องเต้ตายเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีทรราชใหม่ขึ้นมาอีกมนุษย์เนี่ยจิตใจมันเป็นอย่างนี้เองอ่ะมนุษย์มันจิตใจมันโลภโกรธหลงเนี่ยคุณปราบคนนี้ทิ้งนะไม่เกิน ปีสองปีไอ้ตัวใหม่มันก็มาสุดท้ายผมปลงได้เลยว่าเหมือนไปตัดหญ้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นดีที่สุดเนี่ยตัดใจดีกว่า
อืม
เมื่อก่อนผมเคยจะปฏิวัติ ความถูกต้องเลยนะแต่ผมอ่านประวัติศาสตร์มากๆผมยอมแพ้เลยมันเหมือนจอกแหนแหละคุณขว้างก้อนหินไปก้อนหนึ่งนะมันก็สงบแป๊บเดียวอะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวมันก็ชั่วร้ายเหมือนเดิมคุณฆ่าจินซีฮ่องเต้ตายเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีทรราชใหม่ขึ้นมาอีกมนุษย์เนี่ยจิตใจมันเป็นอย่างนี้เองอ่ะมนุษย์มันจิตใจมันโลภโกรธหลงเนี่ยคุณปราบคนนี้ทิ้งนะตัวใหม่มันก็มาสุดท้ายผมปลงได้เลยว่าเหมือนไปตัดหญ้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นดีที่สุดเนี่ยตัดใจดีกว่า